ครบจบในชุดเดียวค่ะ กับชุดเครื่องครัวอเนกประสงค์ 14 ชิ้น Ovana นะคะรังสรรค์ได้ทุกเมนูเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเมนูผัดแกงทอด หรือจะเป็นตุ๋นต้มนึ่งนะคะ มาพร้อมกับของแถมสุดคุ้มในราคาสุดพิเศษเพียง 990 บาทเท่านั้น มีจำนวนจำกัดหมดแล้วหมดเลยนะคะ
ต้องบอกว่าสถานการณ์ตอนนี้นะคะ เกิดปัญหาคนตกงานคนว่างงานกันเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแหล่งรายได้ของคุณหายไป
จริง
คุณก็ต้องสร้างแหล่งใหม่เพื่อจุนเจือครอบครัว แล้วบอกเลยว่าการขายอาหารเป็นช้อยส์ที่ดีมากนะคะ
ค่ะ
เนื่องจากว่าอาหารอยู่ในปัจจัย 4 ใครก็ต้องกินอาหาร และเดี๋ยวนี้นะไม่ยากไม่ต้องทำเป็นร้านอาหารแล้วนะพัทสามารถทำง่ายๆหน้าบ้านได้เลยหรือว่าอยากจะสั่งตามแอป
ค่ะ อา ค่ะ
Delivery แอป Delivery นะคะก็สามารถทำได้ที่บ้านโดยไม่ต้องมีหน้าร้านด้วย
อ๋อ
เราก็เลยแนะนำอันนี้คือเซ็ตเครื่องครัว
เซตนี้เลย
อเนกประสงค์เต็มเซตทั้งหมดนี้นะคะ
ค่ะ
มีมาให้คุณในราคาพิเศษมากเฉพาะที่ Tigershopping เท่านั้นค่ะ
ใช่ไม่อยากให้พลาดเลยนะคะเพราะคุ้มที่สุดแล้วกับเซตนี้นะคะเป็นชุดเครื่องครัวอเนกประสงค์ 14 ชิ้น Ovana นั่นเองค่ะซึ่งคุณจะได้อะไรบ้างนะคะตั้งแต่กระทะก้นลึกขนาด 32 เซนติเมตร 990 บาทนะยังได้หม้อซึ้ง 2 ชั้นมูลค่า 590 บาทค่ะรวมไปถึงชุดหม้อแขกพร้อมกับฝาปิด 5 ใบ 5 ขนาด 590 บาทค่ะยังไม่พอแถมฟรีกับชุดตะหลิวและกระบวยอีก 6 ชิ้นมูลค่า 390 บาทค่ะรวมทั้งหมดนี้คือ 2,560 บาทแต่วันนี้ค่ะเอาไปเลยรวมทั้งหมดเนี่ย 20 ชิ้นจ่ายในราคาพิเศษเพียง 990 บาทเท่านั้นนะคะนี่คือชุดสุดคุ้มจริงๆและมีจำนวนจำกัดด้วยหมดแล้วหมดเลยนะคะโทรมาสั่งซื้อกับเราได้เบอร์นี้เลยค่ะ 02 351 8000 ค่ะ
ขออนุญาตทำอาหารเลยได้ไหมคะ
นี
เพราะเราได้กระทะก้นลึกขนาด 32 เซนแบบนี้ไปด้วย
่ ค่ะ
ต้องบอกว่ากระทะก้นลึกตัวนี้นะคะ มันสามารถทำให้เราทำอาหารได้ง่ายทำอาหารได้หลากหลายทำได้เยอะ เพราะว่าไซส์ของเขาใหญ่นั่นเอง
ใช่ ใช่ก็คือขนาดของเขาอยู่ที่ 32 เซนติเมตรค่ะนอกจากเป็นกระทะก้นลึกแล้วซึ่งแน่นอนว่าเราทำอาหารเนี่ยมันก็จะได้ในปริมาณเยอะแต่อีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือว่าคุณไม่จำเป็นจะต้องทำแค่เมนูผัดอย่างเดียวเนาะพอเห็นกระทะใหญ่แบบนี้เรานึกถึงเลยนะว่าเราจะทำต้มก็ได้แกงทอดต่างๆมันได้หมดเลยถึงบอกว่าเฮ้ยเซตนี้มันครบจบจริงๆ
ใช่แล้วก็ร้อนไวร้อนเร็วนะคะ แบบนี้ต้องบอกว่าใครที่ชอบทำอาหารต้องบอกว่าอยากได้ของที่ร้อนไวร้อนเร็วและขนาดแบบนี้แหละกำลังดีเลยค่ะ
ค่ะ มันจะสนุกนะกับการทำอาหารนะอยู่ที่ชุดเครื่องครัวจริงๆนะคะใครที่กำลังอยากจะเปลี่ยนกระทะใบใหม่อยากจะได้กระทะดีๆนะคะที่มันอาจทำกับข้าวได้ไวเพราะเนื่องจากกระทะเคลือบขนเพชรให้นะคะคือจะทำให้ไม่ติดกระทะด้วย แล้วร้อนไวด้วยเคลือบ non-stick ให้แบบนี้เห็นไหมจะเมนูไหนไม่ต้องกลัวเพราะว่าทุกบ้านจริงๆเจอปัญหาคือทำกับข้าวแล้วติดกระทะ
ใช่แต่แบบนี้ไม่ติดกระทะเลยเราต้องบอกว่าอีกหนึ่งอย่างที่เราชอบเรื่องเดิมชอบเรื่องนี้คือเรื่องไซส์เพราะไซส์เนี่ยมันทำเมนูได้หลากหลายจริงๆคุณอยากจะผัดแบบนี้ก็ผัดในปริมาณที่เยอะๆได้หรือว่าบางทีเนี่ยคุณอยากจะทำเป็นต้มเป็นแกงก็ใช้ตัวกระทะตัวนี้ทำได้เพราะว่าเขาเป็นกระทะก้นลึกนั่นเอง
อืมอืมอ๋อใช่ ค่ะ ก็คือใบเดียวจบใบเดียวทำได้ทุกเมนูไม่จำเป็นจะต้องผัดจะเอามาต้มเอากระทะไปทอดเอากระทะไปตุ๋นได้หมดเลยนะคะ
อืม ใช่ค่ะอย่างตอนนี้ที่เราทำคุณเห็นไหมว่าของในกระทะเยอะมากซึ่งเราทำผัดเปรี้ยวหวานกุ้ง
อืม
นะต้องบอกว่าเวลาใส่ผักเยอะๆอย่างเงี้ยถ้ามันไม่ใช่กระทะใหญ่ไม่ใช่กระทะก้นลึกเนี่ยสิ่งที่เจอคือกระเด็น
อืม ใช่
มันจะกระเด็นมันจะหกเลอะรอบๆไปหมดเลยนะคะแต่ว่าอันนี้ก็คือสามารถผัดได้ง่ายมากยิ่งขึ้นด้วยความไซส์ของเขานั่นเอง
ใช่ เป็นกระทะ 32 เซนนะคะ มีความใหญ่แล้วก็ก้นลึก สามารถใส่อาหารได้เยอะ แล้วที่สำคัญอย่างที่ทาราบอก ทำผัดทำเมนูอะไรก็ตามเนี่ย อย่างผัดแบบนี้มันจะกระเด็นกันบ่อย แต่เนี้ยคือด้วยความก้นของเขาลึก
อืม
แล้วกระทะเขาใหญ่นะคะ ก็คือทำอาหารแบบสบายใจ ไม่ต้องกลัวว่าอาหารกระเด็นออกนะ แล้วก็ไม่ติดกระทะด้วยนะคะ
อืม ใช่ค่ะต้องบอกว่าเนี่ยแล้วเวลาเราทำนะอย่างผัดเปรี้ยวหวานน่ะด้วยความที่ผักเยอะซอสเยอะเนื้อสัตว์ต่างๆเนี่ยมันก็เลยทำให้บางทีอะเราต้องดูไซซ์ของกระทะดีๆบางทีอย่างส่วนตัวกระทะที่บ้านไม่ลึกอย่างเงี้ยเราก็ใช้หม้อทำเพราะว่ามันต้องกว้างมันต้องใหญ่มันต้องลึกอืม
อืมอืม อืม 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 ค่ะ คือกลายเป็นว่าต้องซื้อกระทะ ซื้อหม้อ ซื้ออะไรมาเยอะคือ
อืม
ในยุคนี้อยากประหยัด อยากประหยัดเราใช้เซ็ตสุดคุ้มแบบนี้ก็จะคุ้ม เพราะแค่กระทะก้นลึกใบนี้ใบเดียวก็คือทำได้หลายอย่างแล้วนะคะ
นี
นี่
่
เห็นไหม
เห็นเปล่า
ไวๆนะคะ
เห็นเปล่าเราบอกแล้วว่าเวลาเราใช้อะไรแบบเนี้ยมันสะดวกมันง่ายและยิ่งถ้าคุณจะขายของขึ้นมาแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นเวลาจะทำอะไรมันต้องทำในปริมาณที่เยอะไซซ์ของภาชนะมันก็เลยควรที่จะใหญ่นั่นเองนะคะเพื่อที่จะรองรับอาหารที่เราต้องการจะขายนะหรือว่าบางทีคุณอยากจะทำจานเดียวอันนี้ก็ทำได้ไม่ใช่ว่าอันใหญ่ทำเมนูน้อยๆไม่ได้อา
รวดเร็ว อ่ะ อืม ค่ะ อืม อืม
เรียบร้อยเสร็จแล้วนะคะเราก็มีหม้อแขกให้กับคุณในเซตด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เนี่ยก็ทำให้เราเนี่ยสามารถใส่แบบนี้แล้วเตรียมขายหน้าบ้านได้เลย
อือหื อ คุ้มจัง คุ้มมากเลยเห็นไหม
นี่เรียบร้อยนะคะและนี่คือหม้อแขกที่แถมไปให้กับคุณซึ่งไซส์นี้ก็จะเป็นไซส์ใหญ่เนาะสามารถใส่กับข้าวได้เยอะแล้วก็ปิดฝาเรียบร้อยนะคะรอลูกค้ามาเปิดตักซื้อได้เลยค่ะนี่
อ่า เห็นไหมดีมากเลยเนาะมันง่าย
ดีมากและอย่างที่บอกเมื่อกี้ผัดไปแล้วทีนี้เรามาดูกันบ้างอันนี้เป็นต้มอันนี้เป็นแกงกันบ้างตอนนี้นะคะเราก็ทำพะแนงนั่นเองนะคะนี่ดูสิเห็นไหมใส่ได้เยอะมากขออนุญาตนะคะจัดแต่งโรยหน้าสักนิดนึง
ค่ะ อืม เออ จริงๆ ไอเมนูแบบนี้เนี่ยบางคนก็ต้องใส่หม้อไปแล้วนะแต่ด้วยความที่เขาเป็นกระทะก้นเขาลึกและขนาดเขาใหญ่ 32 เซนก็เลยทำเมนูนี้ได้
ใช่ อ๋อ
เยอะมากนี่แทนหม้อได้แบบหม้อใหญ่ไซส์ใหญ่ได้หม้อหนึ่งเลยนะ
ใช่ค่ะนี่คือพะแนงของเรานั่นเองเพราะฉะนั้นอยากจะบอกว่า
อืม
สามารถทำได้หลาย ๆเมนูนะคะพอเสร็จเรียบร้อยแบบนี้นะคะ
อืม อืม
ก็ขออนุญาตใส่หม้อหน่อยเนาะอันนี้ก็คือเตรียมขายกันสักนิดนึงค่ะ
ค่ะ ใช่ หม้อนี้ดีหม้อนี้ดีหม้อนี้ใส่อาหารไว้ได้ อย่างที่บอกไปเวลาเราทำกับข้าวนะคะทำกับข้าวขายร้านข้าวแกงแบบนี้ก็ต้องมีหม้อแบบนี้เรียงเรียงไว้ใส่ได้หลาย ๆ เมนูด้วยกันนะ เราได้ไปหลายไซส์เหมือนกันนะคะตั้งแต่
ใช่
23 เซน21 เซนนะคะเนี่ย
19 17 15นะคะ
ใช่
ซึ่งต้องบอกว่าแต่ละไซส์เนี่ยคือใช้งาน
อืม
แตกต่างกันไป แต่ว่า
อืม
ได้ใช้ครบจริงๆ อย่างอันนี้ไซส์ใหญ่ใส่ต้มใส่แกงได้นะคะเวลาขายอาหารเนี่ยเปิดอย่างเงี้ยแล้วมีฝาปิดเราชอบตรงนี้แหละ
อืม อืม ค่ะ ชอบตรงนี้ฝาปิดมิดชิดนะคะ ป้องกันอะไรที่จะเข้าไปต่างๆเนาะเห็นไหมล่ะเนี่ย
นี่เรียบร้อยนะคะ พอเราได้เป็นแกงอย่างนี้ตักใส่หม้อเราก็ปิดฝาเรียบร้อยเลยนะคะ
ปิดฝา
ซึ่งมีฝาให้ทุกไซส์ด้วยนะคะแล้วก็ยังมีไซส์อื่นๆอีก
ถูกต้องค่ะ อื่นๆที่คุณจะได้ไปเห็นไหมล่ะอย่างไซส์เนี้ยอ่ะคุณก็ใส่ไปสิเมนูผัดอ่ะเมื่อกี้เมนู
อุ้ยผัดวุ้นเส้นน่ากินจังเลย
ใช่ใช่ใช่อ่ะทอดอีก ยังไม่พออ่ะเมนูนี้ค่ะกากหมู
กากหมูเอาไว้ทำอะไรดีกว่านะคะ
เอามา กากหมูเนี่ยเตรียมไว้เพราะว่าอยากจะให้ดูว่าเมนูถัดไปเนี่ยเรามีอุปกรณ์ให้เป็นหม้อซึ้ง
อืม
ก็คืออยู่ในเซตเนี้ยเนี่ยบอกเลยว่าเซตเนี้ยครบจบคุ้มมาก
ค่ะ
ได้กระทะได้นี่หม้อซึ้งของเราไปนะคะ
ได้หม้อนี้ด้วย
ได้หม้อนี้2 ชั้นนะคะ ขนาดคือ 28 เซนติเมตรค่ะ
เพราะฉะนั้นคุณแม่ค้าขาแม่ค้าขาอยากได้ขนมจีบค่ะ
และดูความกว้างของเขาสิใช่ ใช่ค่ะมาค่ะเรามีถุงมือไหมคะ ตอนนี้จะบอกว่าหม้อนี้ของเรานะใช้งานดีมากเดี๋ยวขอเปิดเลยปึ๊บ มา ทาราวันนี้ข้าวแกงอย่างเดียวไม่พอชีวิตช่วงนี้เราจะต้องนี่ค่ะขายขนมจีบด้วยซาลาเปาด้วย
อ๋อดีแบบนี้อะไรอันนี้ขายง่าย
อันนี้ง่าย
อันนี้ตั้งไว้หน้าบ้านเลยใครมาสั่งซื้อก็แค่ตักๆเอาอย่างนี้เองนะคะ
ใช่ อยากได้อะไรบอกมาเดี๋ยวจิ้มเลือกให้เลยอ่ะจีบตอนเน้นจีบกุ้งได้เลยค่ะให้จีบนี้ไปด้วยนะคะ
แม่ค้าเอาจีบกุ้งอีกจีบกุ้ง จีบแล้วไม่พอขอกากหมูเยอะๆได้ไหมคะ
ค่ะ กากหมูได้เดี๋ยวเพิ่มให้อีกแถมให้ไหมคะใจดีนะคะนี่ลูกค้าน่ารักให้ไปอีกค่ะมา
ได้หม้อซึ้งแบบนี้ทำเมนูนึ่งขายได้นะคะแล้วก็ต้องบอกว่าเวลาคุณจะนึ่งอย่างเงี้ยมันมีหลายเมนูคุณอยากจะทำไข่ตุ๋นทำอะไรก็ได้นะคะซึ่งแบบนี้เนี่ยสามารถที่จะใช้งานได้ง่ายๆตักขายแบบนี้รวดเร็วทันใจเลยนะคะอุ้ยกากหมูเยอะๆค่ะ
ใส่นี้หน่อยจิ๊กโชว์ อุ้ยน่ากินจัง ค่ะ อ่ะมา ว้า ว นี่ทาราต้องชิมหน่อยแล้วมา
นี่ ต้องบอกว่าเรียบร้อยเสร็จแบบนี้ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยเราบอกเลยว่าเราไม่ได้มีแค่นี้มีซึ้งมีหม้อแขกมีกระทะไม่พอมีของแถมให้อีกนะคะต้องบอกว่า
คือแค่กลิ่นก็หอมแล้วเห็นไหมล่ะ ค่ะ ไปดูของแถมกัน
ทั้งเซตเลยของแถมของเรา
นี่เป็นชุดตะหลิวแล้วก็กระบวยนะคะให้ไปหลายชิ้นเลยนะคะนับแล้วก็คือ6ชิ้นทั้งหมดมูลค่า390 บาทก็เราก็เลือกใช้ว่าเราจะใช้เป็นอะไรวันนี้กระบวยหรือตะหลิวนะคะเห็นไหมว่านี่คุ้มนะนี่จริงๆแค่ว่ากระทะกับหม้อซึ้งว่าคุ้มแล้วได้หม้อแขกแล้วยังได้ชุดตะหลิวชุดกระบวยไปอีกคุ้มมาก
ซึ่งชุดนี้นะเหมาะมากเลยที่จะใช้กับการเป็นเคลือบนอนสติ๊กเพราะว่าจะไม่ทำให้กระทะของเราเนี่ยเป็นรอยนะคะเราสามารถใช้ตัวนี้ได้แล้วก็มีครบทุกการใช้งานเลยว่างั้นเถอะแล้วมาพร้อมกับโปรโมชั่นที่ดีมากเลยค่ะ
ถูกต้องค่ะ ขอเสนอโปรโมชั่นสุดคุ้มให้กับทุกท่านดีกว่านะคะกับวันนี้ชุดเครื่องครัวอเนกประสงค์ 14 ชิ้นของ Ovana นะคะ ซึ่งจะได้อะไรบ้างมาดูกันตั้งแต่กระทะก้นลึกขนาด 32 เซนติเมตรมูลค่า 990 บาท ได้หม้อซึ้ง 2 ชั้นนะคะ มูลค่า 590 บาท และยังได้ชุดหม้อแขกพร้อมกับฝาปิดอีก 5 ใบ 5 ขนาดเลยค่ะ มูลค่า 590 บาทนะ แล้วก็แถมฟรีไปเลยกับชุดตะหลิว แล้วก็กระบวยอีก 6 ชิ้นมูลค่า 390 บาทนั่นเองค่ะ ทั้งหมดนี้ปกติต้องจ่าย 2,560 บาทนะ แต่วันนี้ค่ะเอาไปเลยทั้งหมดนี้รวมแล้ว 20 ชิ้นในราคาพิเศษเพียง 990 บาทเท่านั้น ราคานี้ต้องบอกว่าคุ้มจริง ๆ และก็มีจำนวนจำกัดด้วยนะคะ ใครอยากได้เซ็ตสุดคุ้มแบบนี้ โทรมาเบอร์นี้ได้เลยนะคะ 023518000 ค่ะ วันนี้คุณจ่ายแค่ 990 บาท เห็นไหมคะ คุณได้เป็นชุดเครื่องครัวทั้งหมดนี้ไปเลยนะ แค่กระทะกับหม้อซึ้งนี่ก็ว่าคุ้มแล้วนะคะ แต่วันนี้คุณยังได้เป็นชุดหม้อแขกไปด้วยค่ะ เอาจริงๆ ชุดหม้อแขกนี้เราจะใส่อาหารคาวก็ได้ทำเป็นของหวานเปิดร้านของหวานก็ได้นะคะ
จริง ใช่ เพราะว่าเราให้ไปทุกขนาดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นตอบโจทย์ทุกการใช้งานเลย ไม่ว่าจะเป็น 15 17 19 21 หรือ 23 เซนติเมตรนะคะ ต้องบอกว่าตอนนี้ขออนุญาตเป็นแม่ค้าขายขนมหวานก่อนได้ไหม
<laughs> แล้วเราก็จะเป็นลูกค้าที่ชื่นชอบขนมหวาน
อ่ะโอเค คุณลูกค้าอยากกินอะไรคะ
อยากกินทุกอย่างเลยค่ะ
คุณลูกค้าทับทิมกรอบดีกว่า น่ากินมากเลย
โอเค
นี่อยากกินมากเลยอะอยากกินแทน
เอ๊ยยังไงทับทิมกรอบได้เลยเอานี้ด้วยค่ะนี้ด้วยค่ะ
นี่ เอาใส่ด้วยเหรอคะ
แล้วแต่แม่ค้าก็ได้ค่ะ <laughs>
ไม่ได้ไม่ได้แม่ค้าขายแค่นี้นะคะ แล้วก็ให้ราดเป็นกะทิแบบนี้นะคะ
อุ้ย
น่ากินมากเห็นเปล่า
แค่นี้อะแค่มีชุดหม้อแขกนะแล้วก็แยกเลยนะคะก็สร้างรายได้หน้าบ้านได้ง่ายๆเลยอุ้ย
จากนั้นก็น้ำแข็ง เรียบร้อย เรียบร้อยเสร็จแล้วอ๋อแต่ว่าเนื่องจากว่าทำให้ลูกค้าไม่พออยากกินเองด้วยนะคะเพราะฉะนั้นขออนุญาตเป็นอีกหนึ่งเมนูนะคะ
อ่ะจัดมา
อันนี้ก็ตักเฉาก๊วยเห็นปะแล้วบอกว่าขายหน้าบ้านง่ายๆแบบเนี้ยเห็นปะ
เนาะแต่เราเห็นหลายคนเลยนะคะที่ช่วงนี้คือเขาก็มาขายกับข้าวกันบางคนก็ไม่ถนัดทำอาหารเขาก็เอาชุดหม้อแขกเนี่ยมาทำเป็นขนมหวาน
อืม แบบนี้ง่ายไงใช่ไหม
ใช่แค่นี้ก็ขายได้แล้วนะคะเพราะขนมหวานเนี่ยถ้าเกิดว่าเรามีฝีมือทำอร่อยหน่อยหน่อยนะโอ้โห ยังไงลูกค้าก็มา เห็นไหมคะอันนี้เป็นเมนูอะไรคะ
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นเฉาก๊วยกับน้ำเชื่อมอุ้ยน่ากินมาก้เลยนะคะ
โอ
ต้องบอกว่าแบบนี้ง่ายๆ
เออ
คุณสามารถสร้างรายได้ได้แล้ว อย่างที่เราบอกนะคะ เนื่องจากว่ามีหม้อแขกเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราบอกเลยว่าใช้ประโยชน์ได้หลากหลายจริงๆ แต่ว่าคุณได้ไปทั้งหมดทั้งชุดเลยนะคะ ชุดเครื่องครัวที่คุณจะได้ไปเริ่มตั้งแต่ตัวกระทะเลย ต้องบอกว่าอันนี้เป็นกระทะเคลือบผงเพชรขนาด 32 เซนติเมตรแล้วลึกมากนะ
ค่ะ ใช่เราชอบใบนี้มากเพราะอะไรรู้ไหมคือมีใบเดียวจบจริงๆเพราะไม่ได้แค่ผัดอย่างเดียวพอกระทะก้นลึกเราเอามาทำเป็นต้มเป็นตุ๋นทำอย่างอื่นได้หมดเลย
ใช่ค่ะ แล้วมาพร้อมกับหม้อแขกอีก 5 ใบ 5 ขนาดพร้อมฝาปิดด้วย
อืม
เพราะฉะนั้นเราถึงบอกว่าพอพร้อมฝาปิดเนี่ยมาทำอะไรได้ง่าย เก็บเข้าตู้เย็นง่ายๆ
อืม
เอามาขายก็ได้นะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
และยังมีซึ้ง 2 ชั้นขนาด 28 เซนติเมตรให้กับคุณด้วยค่ะ
ยังไม่พอหรอกได้ของแถมไปด้วยนะคะของแถมก็จะเป็นชุดตะหลิวแล้วก็กระบวยให้คุณอีก6ชิ้นไปเลยนะก็รวมแล้วก็คือ20ชิ้นนะชุดนี้
ใช่ค่ะ แล้วต้องบอกเลยทั้ง 6 ชิ้นนี้มีทุกแบบให้คุณเลือก จะเป็นกระบวยก็ได้ เป็นตะหลิวก็ได้ บางอันเนี่ยก็เป็นสำหรับเป็นกระบวยแล้วตักแล้วไม่เอาน้ำก็ได้
ค่ะ
ก็คือทุกอย่างครบหมดเลยใน 6 ชิ้นนี้ เพราะฉะนั้นในการใช้งานของคุณเนี่ยเราพูดเลยว่าเซตเดียวครบจบอยู่เลยนะคะ
ใช่
เพราะฉะนั้นทั้งเซตนี้นะคะที่คุณจะได้ไปเราบอกเลยว่าใช้ชีวิตก็ง่ายขึ้นหรือจะเป็นแม่ค้าขายอาหารก็สามารถทำได้ในราคาที่แบบโอ้โหคุ้มค่าจริงๆ
อืม คุ้มจริงๆนะคะกับชุดเครื่องครัวอเนกประสงค์ 14 ชิ้น Ovana ค่ะคุณจะได้กระทะก้นลึกขนาด 32 เซนติเมตรมูลค่า 990 บาทหม้อซึ้ง 2 ชั้น 590 บาทชุดหม้อแขกพร้อมฝาปิด 5 ใบ 5 ขนาด 590 บาทค่ะและยังไม่พอแถมฟรีเป็นชุดตะหลิวและกระบวยอีก 6 ชิ้น 390 บาทนะคะรวมทั้งหมดคือ 2,560 บาทแต่วันนี้ทั้งหมดนี้คือ 20 ชิ้นนะคะคุณจ่ายราคาพิเศษเพียง 990 บาทเท่านั้นเองคุ้มมากชุดนี้ต้องมีให้ได้นะคะแต่ต้องรีบนิดนึงเพราะเรามีจำนวนจำกัดหมดแล้วหมดเลยนะคะโทรมาสั่งซื้อกับเราได้เบอร์นี้เลยค่ะ 02-351-8000 ค่ะ Ovana ชุดเครื่องครัวอเนกประสงค์ 14 ชิ้นนะคะสามารถรังสรรค์ได้ทุกเมนูเลยค่ะซึ่งคุณจะได้กระทะก้นลึกไปขนาด 32 เซนติเมตรซึ่งเคลือบผงเพชรให้ไม่ติดกระทะค่ะและยังได้หม้อซึ้ง 2 ชั้นค่ะเป็นวัสดุสแตนเลสขนาด 28 เซนติเมตรไปด้วยค่ะ
Ovana ชุดเครื่องครัวอเนกประสงค์ 14 ชิ้นนะคะ จะมาพร้อมกับชุดหม้อแขกพร้อมฝาปิดให้กับคุณด้วย วัสดุเป็นสแตนเลส 5 ใบ 5 ขนาดค่ะ มีตั้งแต่ขนาด 15 เซนติเมตร 17 เซนติเมตร 19 เซนติเมตร 21 เซนติเมตร แล้วก็ 23 เซนติเมตรค่ะ
วันนี้ Tigershopping นะคะขอเสนอชุดเครื่องครัวอเนกประสงค์ 14 ชิ้น Ovana ค่ะซึ่งประกอบไปด้วยกระทะก้นลึกขนาด 32 เซนติเมตร 990 บาทหม้อซึ้ง 2 ชั้น 590 บาทชุดหม้อแขกพร้อมกับฝาปิด 5 ใบ 5 ขนาด 590 บาทค่ะแถมฟรีด้วยนะคะกับชุดตะหลิวและก็กระบวยอีก 6 ชิ้นมูลค่า 390 บาทค่ะรวมมูลค่าทั้งหมดนี้ 2,560 บาทแต่วันนี้คุณเอาไปเลยค่ะทั้งหมดนี้รวมแล้ว 20 ชิ้นในราคาพิเศษเพียง 990 บาทเท่านั้นเป็นชุดสุดคุ้มที่มีจำนวนจำกัดนะคะหมดแล้วหมดเลยนะโทรมาสั่งซื้อเบอร์นี้ได้เลยค่ะ 02-351-8000 ค่ะ คือต้องบอกว่าวันนี้คุณได้ไปราคา 990 บาทเนี่ยคุ้มมากเลยนะคะ เพราะคุณได้ทั้งกระทะก้นลึกนะ ได้ทั้งหม้อซึ้ง ซึ่ง 2 อย่างเนี้ยเราว่าคุ้มแล้วนะ แต่ยังไม่พอนะ คุณยังได้เป็นชุดหม้อแขกนะคะ ซึ่งเราให้ฝาปิดไปด้วย5ใบ5ขนาดอีกด้วยค่ะ
อืม
คือต้องบอกว่าคุ้มจริงๆอะว่าคุ้มแล้ววันนี้เราให้เพิ่มอีกเป็นของแถมนะคะ ที่เป็นชุดตะหลิวแล้วก็กระบวยอีก 6 ชิ้น มูลค่า 390 บาทเห็นไหมคะ คือต้องบอกว่าชุดหลักของเรา 14 ชิ้นว่าคุ้มแล้วได้เพิ่มอีก 6 ชิ้นรวมแล้วคือ 20 ชิ้นจ่ายแค่ 990 บาท คุ้มที่สุดแล้วเซตนี้ไม่มีไม่ได้แล้วนะคะ มาค่ะทำอาหารกันดีกว่า
ขอทำอาหารเลยได้ไหมทำเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ก่ระทะตัวนี้เนี่ยเป็นกระทะต้องบอกว่าทรงเป็นทรงลึกเพราะฉะนั้นน่ะทำเมนูได้หลากหลายจะต้มจะผัดจะแกงก็ได้ในตัวกระทะตัวนี้และขนาดก็คือ32เซนนั่นเองค่ะ
ใช อืม อืม ชอบความที่กระทะใบเดียวจบเลย คือไม่จำเป็นว่ามีกระทะเอาไว้ผัดอย่างเดียวแต่เป็นกระทะที่เอามาต้มก็ได้
อืม ใช่
ทอด ตุ๋น ได้หลายอย่างเลยเนาะ
นี่ใช่แล้วตัวนี้นะคะเคลือบผงเพชรด้วยเพราะฉะนั้นเราบอกเลยว่าไม่ติดกระทะอย่างแน่นอนนะคะอยากจะทำเมนูอะไรแล้วเราชอบเวลาที่เป็นกระทะทรงใหญ่แบบนี้คือเวลาทำอะไรแล้วมันกระเด็นยากมันหกยาก
อืม อันนี้ดีตรงนี้คนทำกับข้าวก็จะเจอปัญหาแบบค่ากระทะก้นไม่ลึกผัดอยู่บางทีอาหารกระเด็นออก
อืม
เลอะเตาไปอีก แต่วันนี้กระทะก้นลึกค่ะ
อืม
แล้วขนาดใหญ่ 32 เซนค่ะทำอาหารได้เยอะไม่กระเด็น และนี่เมนูผัดของเราผักก็เยอะ
ใช
กุ้ง่ก็ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยเห็นไหมคะ คือผัดได้สบายๆเลย
ใช่ อันนี้คือผัดผักนั่นเองนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าเราใส่ไว้เยอะมาก เพราะว่าตัวนี้นะคะ
อืม
เราตั้งใจที่จะทำขายสมมติว่าคุณทำขายแบบนี้ต้องบอกว่าเวลาทำมันต้องทำปริมาณเยอะ
อืม
เพราะฉะนั้นเวลาคุณใช้กระทะแบบนี้
ค่ะ
เนี่ยมันจะใหญ่ มันจะใส่ได้เยอะ
อา
และความลึกของเขาคุณดูลึกขนาดนี้เลยคือลึกมาก
อา อา
เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาคุณทำนะ นอกจากผัดเราถึงบอกว่าต้มได้แกงได้อยู่ในนี้เลยในอันเดียวหรือว่าทำน้อยๆก็สามารถใช้กระทะแบบนี้ได้
อืม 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 อืมเห็นไหมคือจริงๆบางคนนะคะอาจจะซื้อไปเพราะว่าอยากจะเปลี่ยนชุดเครื่องครัวชุดใหม่แล้ว
อืม
ก็สามารถซื้อชุดนี้ไปได้บอกเลยว่าคุ้มจริงๆแต่บางคนนะตอนนี้เข้าใจสถานการณ์จริงๆมีหลายคนเพื่อนบ้านเปลี่ยนอาชีพ
ค่ะ
ตกงานเขาก็อะมาขายของคือขายของขายอะไรขายกับข้าวนี่แหละเพราะคนกินทุกวันอยู่แล้ว
จริงขายกับข้าวสามารถขายได้หน้าบ้านคุณทำแบบนี้ผัดผักเยอะขนาดนี้ใส่ไว้หน้าบ้านใส่ในตัวหม้อแขกได้เลยนะคะเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่ามันสามารถทำได้ง่ายๆไม่จำเป็นต้องมีหน้าร้านทำหน้าบ้านทำ
อืม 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 อืม
delivery ทำส่งได้เลยนะคะง่ายๆแบบนี้พอคุณผัดไว้เยอะคุณก็แค่ตักใส่แค่นั้นเอง
อืม สร้างรายได้สร้างอาชีพนะคะแค่คุณมีชุดเครื่องครัวนะคะที่เหมาะกับการใช้งานแค่นั้นเองอ่ะเห็นไหม เนี่ยหม้อแขกใบนี้ที่เห็นที่เราเทใส่นี่คือเราให้ไปด้วยนะในชุด
ใช่ค่ะอ่ะขออนุญาตเขี่ยสักนิดนึงกบแผลหน่อยอ่ะนี่จะให้ดูว่าพอมันทำแบบนี้เนี่ย
อ่า ค่ะ
มันก็จะเป็นแบบผัดผักที่คุณอยู่ในหม้อแขกแล้วเวลารอลูกค้ามาซื้อก็ปิดฝากันแมลงกันความร้อนแบบนี้ได้
อ่า เออ เออ ในเรื่องความสะอาดจำเป็นมากๆบางคนได้หม้อไปไม่มีฝาไม่มีประโยชน์เลยเนาะไม่รู้แมลงอะไรจะตกเข้าไปบ้างนะคะแต่ยังไม่พอเมื่อตะกี้เนี่ยทาราบอกว่าผัดกระทะก้นลึกแล้วทาราบอกว่ามันไม่ได้ผัดอย่างเดียว
อืม ต้ม ต้ม
แต่ด้วยความใหญ่เขาต้มได้มาดูกันเนี่ยค่ะโอ้โห
นี่จะให้ดูนะคะว่าอันนี้เนี่ยใหญ่ไม่ใหญ่32เซนหลายๆคนอาจจะมองไม่รู้ว่า32เซนใส่อะไรได้บ้างไก่2ตัว
เอาไก่แบบ
ใหญ่มากไก่2ตัวแบบนี้อยู่ในนี้นะคะแล้วเราก็ตุ๋นไปเรื่อยๆอย่างนี้ให้เขาเปื่อยแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นเราถึงบอกว่ากระทะตัวนี้อเนกประสงค์จริงเพราะว่าทำได้หลายเมนู
ค่ะ ใช
ผัด่ได้ต้มได้แกงได้แบบนี้แล้วใหญ่ถึงขนาดใส่ไก่ได้ถึง2ตัวก้นลึกด้วยขนาดกว้างด้วยกว้าง32เซนแบบนี้เลยค่ะ
ใช่ก็มาเป็นเมนูตุ๋นยาจีนนะคะด้วยกระทะก้นลึกของเราแบบนี้แหละแต่ยังไม่พอนะ
อืม อืม
นี่เราให้ดูตรงนี้หน่อยเป็นชุดหม้อแขกที่เราให้ไปด้วยนะคะ
อ่า
ฝาก็ปิดมิดชิดนะคะในเรื่องของความสะอาดวางหน้าร้านแบบนี้ขายข้าวแกงได้เลยค่ะเรามีหลายไซส์ให้นะตั้งแต่23เซนนะคะมาเนี่ยค่ะ21เซนแล้วก็มาเนี่ยใส่ผัดได้อีก19เซนหรือจะเป็นขนาดนี้นะคะ17และ13ก็ใส่เมนูทอดใส่เมนูอื่นๆได้เลย
ใส่เมนูไหนก็ได้แล้วปิดฝาไว้อย่างนี้ได้ไหมนะพัท่เพราะว่าจริงๆเนี่ยบางทีมันกลัวแมลงกลัวอะไรแบบนี้ไงแล้วหม้อแขกตัวนี้เขาก็มีไซส์ที่กำลังพอดีหรือถ้าคุณไม่ได้ขายคุณทำกับข้าวอยู่บ้านทำกับข้าวเสร็จใส่หม้อแขกไว้เวลาที่เราสะดวกที่สุดคือแช่ตู้เย็น
ใช ได้เลย ใช่
ปิดฝาปุ๊บใส่ตู้เย็นได้เลย
มีปัญหากับการเก็บอาหารเนี่ยไม่ต้องมีแล้วต่อไปนะซื้อชุดนี้ครบจบจริงๆค่ะแต่ว่าคุ้มแล้วนะคะวันนี้เรายังมีหม้อซึ้งให้ด้วยค่ะมาดูกันจริงๆแล้วหม้อซึ้งใบนี้นี่นะนี่ขนาดของเขาคือ28เซนติเมตรนะคะคือบางคนเนี่ยเขาทำกับข้าวที่บ้านก็จำเป็นต้องมีหม้อแบบนี้นะ
อืม ค่ะ อืม
แต่ว่าวันนี้ค่ะถ้าเกิดว่าเราไม่อยากจะทำเป็นนึ่งปลานึ่งอะไรเราเอามาขายของเนี่ยเราก็ทำเป็นเมนูนี้ได้มันสามารถนึ่งพวกนี้ได้หมดเลยนะคะ
อันนี้ก็เป็นลูกชิ้นนึ่งนั่นเองนะคะนึ่งกินเองนึ่งทำเป็นอาชีพก็ได้นี่ก็เป็นเมนูง่ายๆที่ขายได้ง่ายๆเลยนะคะ
หมูดูดิ น่ากิน ใช่
ซื้อลูกชิ้นต่างๆมาแล้วก็มานึ่งแบบนี้แหละจากนั้นเนี่ยคุณก็แค่หาน้ำจิ้มอร่อยๆเท่านั้นเองนะคะ
ค่ะ ซีฟู้ดหน่อยเนาะ
เอาสาหร่ายเอาสาหร่าย
สาหร่ายโอ้ลืมสาหร่ายนี่ โอ้ยเดี๋ยวมาสาหร่ายชิ้นใหญ่มากอวบๆนี่เห็นไหมคือจะบอกว่าอันนี้ขายดีนะขายดีคือเป็นเมนูที่คือใครทำก็ขายได้แล้วทำง่ายด้วยเห็นไหมคะนี่
อ๋อ ใช่นอกจากที่จะนึ่งออกมาแบบนี้นะคะบางคนเขาก็ยำลูกชิ้นทำอะไรอย่างนี้เป็นเมนูหลากหลายนะคะ
อ่ะ นี่ มาค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเสิร์ฟด้วยซีฟู้ด
นี่ อุ้ยมีน้ำจิ้มน้ำจิ้ม
นี่เห็นไหมล่ะน่ากินเนาะ
นภัส
เมนูนี้ขายดีนะพูดเลย
แล้วอย่าลืมขอตักกากหมูเองได้ไหมคะ
อ่ะ ได้ค่ะ
ขอกากหมูสักนิดนึงนะคะต้องบอกว่าอันนี้น่ากินมาก
เปิดร้านเนี่ยไม่ต้องขายกับข้าวอย่างเดียวเราสร้างความหลากหลายหม้อซึ้งมีให้ในชุดนะคะเราก็เอามาทำเป็นพวก ลูกชิ้นนึ่งเนี่ยเมนูขายดีหรือว่าจะเป็นขนมจีบซาลาเปาก็ได้เรียบร้อยเห็นไหม
แต่บอกว่าไม่ได้มีแค่นี้ต้องบอกเลยว่าครบเซตก็คือครบเซตนะคะเพราะว่าเรามาพร้อมกับของแถมของเราด้วยนะคะเป็นชุดนี้เลยชุดตะหลิวชุดกระบวยชุดทำกับข้าวนี่แหละให้ครบชุดทั้งหมด6ชิ้นนะคะแบบนี้คุณสามารถเลือกใช้งานได้แล้วแต่ความสะดวกเลยแล้วเราชอบแม้กระทั่งตัวกระบวยเองยังมีตัวที่แบบเอาน้ำออกให้กับเราด้วยนะคะ
มีอีก นี่ค่ะ ค่ะ อ๋อเห็นไหมล่ะ
ซึ่งต้องบอกว่าทั้งหมดนี้คุ้มค่าจริงๆทั้งเซตที่คุณได้ไปสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับคุณเลยนะคะและตัวนี้นะ จ่ายเงินทีเดียวจบในราคาที่คุ้มค่ามากเฉพาะที่ Tigershopping ค่ะ
ใช่ค่ะ ขอเสนอเลยดีกว่ากับชุดเครื่องครัวอเนกประสงค์ 14 ชิ้น Ovana นะคะ ที่บอกเลยว่าคุ้มจริง ๆ ซึ่งคุณได้หลายอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นกระทะก้นลึกขนาด 32 เซน 990 บาท ยังมีหม้อซึ้ง 2 ชั้น มูลค่า 590 บาท รวมไปถึงคุณยังได้เป็นชุดหม้อแขก พร้อมกับฝาปิด 5 ใบ 5 ขนาดไปเลยค่ะ มูลค่า 590 บาท และยังแถมฟรีเป็นชุดตะหลิวและกระบวยอีก 6 ชิ้น มูลค่า 390 บาทค่ะ ราคารวมทั้งหมดนี้ก็คือ 2,560 บาท แต่วันนี้ค่ะเอาทั้งหมดนี้ไปเลย รวมแล้ว 20 ชิ้นเลยนะคะ แต่คุณจ่ายเพียง 990 บาทเท่านั้น นี่คือชุดสุดคุ้มจริง ๆ แต่ว่าชุดคุ้มแบบนี้เรามีจำนวนจำกัดหมดแล้วหมดเลยนะคะ ใครที่อยากจะมีชุดสุดคุ้มแบบนี้ไว้ที่บ้านต้องโทรมาเบอร์นี้นะคะ 02-351-8000 ค่ะ
สำหรับใครที่ไม่ได้ตั้งใจที่จะทำเป็นอาชีพนะคะ เราบอกเลยแค่คุณอยู่บ้านธรรมดา
ค่ะ
แล้วคุณทำกับข้าวใส่หม้อแขกแบบนี้ แล้วปิดฝาแล้วใส่ตู้เย็นแค่นี้ก็สะดวกสบายแล้ว ต้องบอกว่าทั้งเซตนี้ครบมากได้เมนูหลากหลายจริง ๆ ค่ะ
ใช่ 20 ชิ้น 20 ชิ้น 990 บาท เราพูดตรงนี้เลยนะว่าคุ้มที่สุดแล้วนะคะ ใครอยากได้ต้องรีบจัดแล้วแหละนะคะ เพราะว่ามีจำนวนจำกัดนะคะ
ใช่ค่ะ รีบโทรเข้ามาที่ Tigershopping ค่ะ 023518000 นะคะ แต่ว่าตอนนี้หมดเวลาแล้ว เดี๋ยวเจอกันในสินค้าถัดไปค่ะ
Tigershopping เพื่อนที่รู้ใจคุณ